สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีกันย์กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ หลายคนคงเชื่อมั่นในความรักของคุณอยู่ที่พยายามทำให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนกับคนเหมือนเดิม คนที่เคยรู้จักกันน่ะ ฉะนั้นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกเหมือนกับความรักของคุณเกิดขึ้นมานะครับ เคยรู้จักกัน เคยมองหน้ากัน เคยเจอกัน นะครับ มองว่าเป็นเนื้อคู่กันด้วยซ้ำอ่ะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนที่เคยรู้จัก คนที่เคยรักกัน คนที่เคยมีความรู้สึกดีเข้าใจกันนะครับ มีแสงสว่างเกิดขึ้นมา มีความสุขเกิดขึ้นมา มีความรักแท้เกิดขึ้นมา ก็เลยหมายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย หลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับอยากจะได้คนรักหรืออยากพบเจอคนรักนะครับ อยากจะกลับไปคืนสู่หัวใจกัน อยากจะเหมือนกับ Two of Cups กลับมาเป็นคนเดิม กลับมารู้จักกันเหมือนเดิม กลับมาพบเจอกัน กลับมารักกันเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกได้คือความเชื่อที่คุณรู้สึกว่าถ้วยสองใบเนี่ย มันเป็นยังเป็นหัวใจของกันและกันอยู่อะ ฉันไพ่ปีนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีกันย์ที่คุณยังคงเชื่อมั่นในความรักของคุณที่ยังมองเขาเป็นเนื้อคู่ มองเขาเป็นคนที่เคยรู้จักกัน มองเขาเป็นคนที่เคยรัก เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันด้วยซ้ำอะ ใช่หลายๆคนคงรักเขามากครับ คุณอาจจะเคยรักเขา เขาก็เคยบอกรักคุณนะครับ ต่างคนต่างเคยรู้สึกที่มีสิ่งดีต่อกันมาก่อน แต่ไพ่ใบต่อมามีไพ่ของ Four of Wands เข้ามานะครับ สี่ไม้เท้าเข้ามา จะเห็นภาพของงานเฉลิมฉลอง งานมงคลสมรส แล้วก็การเดินอยู่เคียงข้างบ่าเคียงไหล่กัน ฉันสี่ไม้เท้าใบนี้ ทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าในเรื่องของการที่ดวงของคุณเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ ลืมไปว่าเราเคยรักกัน คนรักของคุณอาจจะหลงลืมไปว่าเราเคยเดินทางไปด้วยกัน เคยมีความสุขด้วยกันนะ เคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับอยู่บ้านหลังเดียวกัน เข้าใจกัน นะครับ แต่ชาวราศีกันย์เชื่อนะ เชื่อว่าคนรักของคุณต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม เชื่อว่าเราเป็นไงก็ต้องกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมอะ แต่เห็นไหมครับว่า Four of Wands เข้ามา คนคนหนึ่งอาจจะเหมือนกับเดินจาก คนคนหนึ่งอาจจะลืมความสุขของเราไปแล้ว คนคนหนึ่งอาจจะเหมือนกับมองดวงจันทร์น่ะ หลงลืมความรู้สึกดี หลงลืมความรักของกันและกันไป หลงลืมตอนที่เราเคยรักกันไป แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกันย์กับคนที่คุณรักมีต่อกันมาเนี่ย มันเป็นการที่คุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา สร้างบ้านสร้างครอบครัวกันมาครับ ฉันไพ่เป็นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีกันย์คนที่เลิกลาคุณไปนะครับ คนคนหนึ่งอาจจะทำอะไรที่เป็นเหมือนกับไพ่ใบต่อมา เดินจากไปการนอกใจ การมองไม่เห็นคุณค่าของหัวใจ การมองไม่เห็นคุณค่าของความรัก โดยการเป็นไพ่ The Hermit หมายความว่าคนคนหนึ่งอาจจะเดินจากคุณไป อาจจะเหมือนกับหลงลืมไป อาจจะเป็นเหมือนกับใครสักคนที่กลาย กลายเป็นเหมือนกับเดินจากเราไป ตายจากเราไป กลายเป็นอีกคนที่เป็น The Hermit กลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่เหมือนกับใส่ผ้าคลุมปกปิดปิดบังหลอกลวงเรา ซึ่ง The Hermit หมายความว่าชาวราศีกันย์จะพบเจอคนรักที่เดินจากไปบอกเลิกบอกลานะครับนอกใจหรือโกหกหลอกลวงคุณหรือทำอะไรที่มันหักหลังทรยศหรือทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมอ่ะ แต่ไพ่ The Hermit เห็นไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่มันตามหัวใจเขาไปด้วยอ่ะมันคือสิ่งที่มีคุณค่าที่ชาวราศีกันย์หลายท่านคุณเอาความรักเอาหัวใจของคุณเนี่ย ไปใส่ดวงใจของเขาอ่ะไปให้หัวใจของเขาไปใส่ในหัวใจไปใส่ในตัวตนของเขาทำให้คนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเวลาเขาเดินจากคุณไปหรือเลิกลาคุณไปนานแค่ไหนก็ตามนะ The Hermit คือการที่ท้ายที่สุดเนี่ย ท้ายที่สุดหรือสุดท้ายแล้วเนี่ย หัวใจของคุณเนี่ยจะส่งแสงสว่างหัวใจของคุณจะส่งแสงประกายหัวใจของคุณจะเหมือนกับส่งจะถึงหัวใจเขานั่นเองครับ ซึ่ง The Hermit เข้ามากับ Four of Wands หมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์คนที่เลิกลากันไปหรือจากกันไป นะครับไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามเขาต้องคิดได้เขาต้องสำนึกบุญคุณเขาต้องรู้สึกหัวใจตัวเองเขาจะต้องรู้ใจตัวเองเขาต้องรู้ว่าคุณค่าของความรักของคุณสองคนเนี่ย Four of Wands มีความสุขรักกันเข้าใจกันมา และ Two of Cups คือรักแท้และก็รักกันมากแค่ไหนมันคือสิ่งที่เหมือนกับมีคุณค่ามากแค่ไหนมากกว่าการที่เขาเนี่ย จะเดินจากจะทำร้ายจิตใจจะเหมือนกับมองข้ามมองผ่านลืมกันไปง่ายๆเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันเลยเหมือนคนไม่เคยรู้จักกันเลยอ่ะ ซึ่งผมเลยแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับหรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมตั้งแต่วัน สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ที่คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนรักที่หายไปคนรักที่เลิกราคนรักที่โกหกไปหรือมีปัญหากันไปเขาทำร้ายจิตใจคุณแต่ The Hermit ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามเขาจะกลับมาคิดได้เขาจะกลับมา The Hermit เลยนะในวันที่เขาแก่แล้วในวันที่เขามีหนวดเขาแล้วในวันที่มันสายเกินไปแล้ว นะครับพอไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า The Justice ครับคนรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรโดยการที่ทำผิดศีลผิดธรรมทำให้มันเหมือนกับโกหกหลอกลวงเป็นปีศาจเป็นซาตานเป็นนรกอ่ะ ฉัน The Justice หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านครับถ้าคุณเจ็บเจียนตายเจ็บจนพอนะครับไพ่เก้าดาบคุณรู้สึกผิดหวังกับความรู้สึกที่เขาไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายคุณแบบนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายกันได้ลงไม่คิดว่าคนรักกัน จะทำกันขนาดนี้จะทำร้ายกันจะทำนอกใจจะทำโกหกจะทำให้เราเจ็บปวดเสียใจขนาดนี้มันเหมือนกับเรารักเขามากฝังใจมากเสียใจและเจ็บปวดมากจนเหมือนกับไพ่เก้าดาบบอกชาวราศีกันย์ว่าคุณเจ็บเจียนตายเลยนะคุณเสียใจกับการผิดหวังครั้งนี้เลยนะคุณไว้ใจรักเขาแต่สุดท้าย พอรักคือการไว้ใจอะแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราแบบนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดผิดหวังให้ไปจนไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหมครับใส่ชุดสีขาวเลยอะเชื่อใจเขามากรักเขามากดีกับเขามากแต่ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยเขากลับทำร้ายกันในสุดท้ายเขากลับทำให้เราเจ็บปวดสุดท้ายเขาก็ทำแบบนี้กับเราอะ ฉันไพ่เก้าดาบกับ The Justice หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคุณอย่าเสียใจนะ ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ให้ร้องไห้นะแต่ให้คุณมีข่าวดีไว้อย่างหนึ่งเลยว่าอย่างน้อยความเจ็บปวดความเสียใจของคุณมันจะส่งผลให้ The Justice ขึ้นมาครับคือการที่คนรักของชาวราศีกันย์เนี่ย นะครับเขาจะกลับมาคิดได้วันที่สายเกินไปไม่พอแต่ The Justice หมายความว่าเขาจะได้รับเวรกรรม ได้รับสิ่งสุดท้ายได้รับสิ่งที่มันไม่ดีได้รับนรกได้รับสิ่งที่มันเป็นตาบาปคือ The Hermit หมายความว่าช้าหรือเร็วก็ตามนรกจะกินกระบาลเขาโดยการที่เหมือนกับเวรกรรมจะตามทันคนรักของชาวราศีกันย์ว่าไอ้คนที่มันทำไม่ดีกับคุณไอ้คนที่มันทำรักทำร้ายกันขนาดนี้ทำร้ายรักแท้ทำร้ายสิ่งดีต่อกันทำร้ายคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ย สุดท้าย The Hermit เข้ามานะครับเขาจะได้รับเวรกรรมเหมือนกับที่ทำไปกับคุณวันนี้คุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ผิดหวังแต่อย่างน้อยนะ The Justice คุณก็เหมือนกับเอารักแท้ไปให้ใครใครสักคนหนึ่งแล้วอ่ะคุณก็เอาความรักเนื้อคู่รักแท้นะครับคู่แท้ไปกับสักคนหนึ่งแล้วขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นในมันแต่ใครก็ตามที่เกิดผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจมาแล้วเนี่ยคิดซะว่าเราออกมาจากนรกออกมาจากเวรกรรมออกมาจากสิ่งที่มันชั่วร้ายออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีนะครับไม่ต้องตกนรกแล้วไม่ต้องอยู่กับสิ่งที่มันชั่วร้ายไม่ต้องอยู่กับผีห่าซาตานหรือคนที่มันคิดจะทิ้งเราไปวันที่เหมือนกับ ยามมีความทุกข์ยามมีความเสียใจยามมีปัญหาเนี่ยกลับบอกเลิกบอกลากลับเดินจากเราไปแต่เวลามีความสุขใจมีความรักขึ้นมาตอนที่ชาวราศีกันย์ได้ดีเนี่ยเขากลับมาทวงคืนเขากลับมาคิดได้เขากลับมาตามหาโอกาสกลับมาขอโอกาส ซึ่ง The Hermit ทำนายแบบนี้ว่าไม่ช้าหรือเร็วก็ตามคนรักของชาวราศีกันย์จะกลับมาต้องการคุณจะกลับมาติดต่อจะกลับมาสื่อสารเพราะ The Hermit คือการติดต่อพูดคุยนะครับแต่ The Justice ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าแก้กรรมได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าแก้กงกรรมกงเกวียนไม่รู้ว่ายังจะกลับมาคืนดีกลับมาเชื่อใจกันได้อีกครั้งหรือเปล่า ซึ่ง The Justice ทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดชาวราศีกันย์เลิกลาคนรักไปนะครับเพิ่งเลิกเพิ่งลาแล้วคุณยังรู้สึกว่าเชื่อใจเขาอยู่เชื่อมั่นในความรักอยู่ เจ็บปวดเสียใจได้นะร้องไห้ได้นะแต่ให้อยู่ในความเชื่อให้อยู่ในความรู้สึกที่ยังรักอยู่แต่ถ้าเกิดคุณหมดความรักหมดรักหมดอารมณ์หมดน้ำตาหมดความเสียใจหมดความรู้สึกไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลับแล้วนะเพราะไพ่ The Hermit เข้ามากับไพ่ The Justice หมายความว่าคุณออกมาจากสิ่งที่มันชั่วร้ายออกมาจากเวรกรรมแล้วเขาจะได้รับเวรกรรมแต่คุณไม่ต้องมานั่งตาบอดหูหนวกนะครับมีสติแล้วตื่นแล้วตื่นรู้แล้ว นะครับออกมาจากสิ่งที่มันชั่วร้ายออกจากมาสิ่งที่มันมืดบอดออกมาจากความทุกข์ใจความเสียใจสิ่งที่มันไม่ดีแล้วอย่างน้อยก็แค่รักแท้ที่มีแค่ครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็รักแท้ครั้งนึงที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปแต่เขากลับทำลายมันเขากลับทิ้งมันไปสุดท้ายเนี่ยเขาจะตามหาคุณไปตลอดชีวิตคนนั้นจะจำคุณไปตลอดชีวิตคนนั้นจะเสียใจไปตลอดชีวิตแต่คุณล่ะไพ่ The Empress ครับ ทำนายความรักของชาวราศีกันย์ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมีนาคมเลยว่า คุณมีค่าคุณเป็นตัวจริงคุณไม่ใช่ตัวเลือกทำไมผมถึงทำนายให้คุณแบบนี้ เพราะไพ่ The Empress เห็นภาพผู้หญิงคนที่ถือดอกไม้ในมือมีน้ำตกมีน้ำความสะอาดมีธรรมชาติมีนกโบยบินมีไม้กายสิทธิ์มีไม้คทานะครับมีสิ่งที่มีคุณค่าด้วยตัวของเราเองฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์คุณเป็นตัวจริงคุณไม่ใช่ตัวเลือกแต่ถ้าเกิดคนหลังคุณเนี่ยมองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นตัวเลือกมองไม่เห็นคุณค่าของความรัก มองไม่เห็นสิ่งดีกับชาวราศีกันย์มองไม่เห็นคุณค่าของคุณเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย ฉันทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉันน่ะถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลยเธอไปอยู่กับคนที่เธอเลือกเธอไปอยู่กับคนที่เธอรักเถอะแต่ถ้าเกิดวันใดเธอเจ็บเธอทุกข์ใจเธอมองเห็นความเป็นจริงว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจว่าสิ่งต้องการเธอคือรักแท้เนี่ยก็กลับมารักกลับมาหาคนที่รักเธอเกินใครอ่ะก็คือคนคนนี้ก็คนที่ชาวราศีกันย์ คนที่มาดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ก็คือคุณนั่นแหละนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมันคือรักแท้ ยังไงก็กลับมาครับ ขอเพียงให้คุณเชื่อมั่น ขอเพียงให้คุณยังรักและให้อภัยแล้วก็รอเขาอยู่ ยังไงเขากลับมาหาคุณไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม แต่มันจะสายเกินไปหรือเปล่า แค่นั้นแหละครับ คุณยังรักให้อภัยเขาได้หรือเปล่า ชาวราศีกันย์หลายๆท่าน ฉันไพ่ไปต่อมาเป็นการทำนายความรักของชาวราศีกันย์ และก็การแนะนำนะครับ ที่แนะนำใบแรกเนี่ยขึ้นมาว่า Queen of Swords เข้ามาครับ หลายคนนึงใจนึงก็รักนะ แต่ใจนึงก็เจ็บ ใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำร้ายเรา สิ่งที่ทำไว้กับเราอะ ฉะนั้น Queen of Swords หมายความว่าถ้าเกิดคุณเจ็บนะครับ คุณเจ็บแล้วคุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณเนี่ยต้องใจแข็งแล้วอะ Queen of Swords คือการที่เหมือนกับพยายามทำเข้มแข็ง พยายามใจแข็งให้ได้นะ พยายามเชื่อมั่นในความรู้สึกในความเชื่อมั่นในการของตัวเองว่า ถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่คุณยังรักอยู่เนี่ย คุณก็ให้อภัยได้ แต่ถ้าเกิดเขากลับมาวันที่คุณเนี่ยเข้มแข็งแล้วที่คุณตัดใจแล้ว ตอนที่คุณเฉยชาเย็นชาไปแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการ ถ้าเกิดเขากลับมาเลือกในวันที่เราไม่เขาวันที่วันที่เขาไม่มีใครอ่ะ หรือวันที่คุณเข้มแข็งวันที่คุณเจอความรักที่ดี ในวันที่คุณรู้สึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยอยู่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณอย่ากลับไปเลย อย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการ เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันคือการทำสิ่งที่มันผิด ทำสิ่งที่มันเลว ทำสิ่งที่มันชั่วร้าย ทำสิ่งที่มันเป็นนรกนะครับ อย่ากลับไปตกนรก อย่ากลับไปอยู่กับสิ่งที่มันชั่วร้ายอีกเลย ถ้าเกิดเราผ่านออกมาไกลแล้ว ถ้าเกิดรู้สึกว่าเจ็บไปแล้วครั้งหนึ่ง เสียใจไปแล้ว เจียนตายไปแล้วการไว้ใจ กับการรักใครสักคนหนึ่งทั้งหัวใจนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญเข้ามา ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดใครก็ตามหลุดพ้นจากเวรกรรมตัดกรรม ถ้าเกิดคุณตัดสินใจตัดเวรกรรมนี้ล่ะ ตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปความเจ็บปวดกลับไปหาความที่มันทุกข์ใจล่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเดอะจาติสครับ การหลุดพ้นจากเวรกรรม การหลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้าย หูหนวกตาบอดไปเจอไพ่ของการที่เด็กถือเหรียญสองถ้วย Four of Wands ทำนายชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะตัดกรรม ตัดเวรตัดกรรม ไม่เอาละพอละ ครั้งเดียวเกินจะพอแล้ว หรือว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาตามที่คุณรักและรอเนี่ย ไพ่ใบนี้คือการที่คุณจะพบเจอเด็กถือเหรียญเลยนะ อย่างน้อยชีวิตคุณต้องดีแน่นอน เพราะคุณต้องกินเอง หาเอง อยู่เอง มีความสุขเอง ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจเพื่อใคร ไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดเพื่อใคร มีเงินเก็บมากขึ้น มีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่แค่นั้น พบเจอสองถ้วย Four of Wands พบเจอการเป็นคู่รัก พบเจอความสุข พบเจอคู่รัก รักแท้ รักแท้ของคุณมันเกิดขึ้นได้เพราะหัวใจของคุณนั่นแหละ มันมีเหมือนเพชร มันเหมือนกับหัวใจแห่งรักแท้นั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดคุณมอบรักแท้ มีรักแท้เนี่ย ยังไงต้องมีใครสักคนที่เขามีรักแท้เหมือนกับคุณ ที่จะต้องแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่รักแท้ให้กับคนที่เขาเนี่ย ไม่เคยให้รักเราเลย ไม่เคยเห็นคุณค่ารักเราเลย ไม่เคยรักแท้กลับมาหาเราเลย เพราะเขาอาจจะเหมือนกับเคยรักก็จริงนะ แต่เขาลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันมาก่อน แต่เขาลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันนะ ทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Pentacles หรือไพ่เก้าเหรียญ ทำนายชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น มีความสุข มีเสน่ห์นะครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะเหมือนกับโฟกัสตัวเอง นะครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เช่นการที่เหมือนกับคุณมีพลังมีคุณค่านะครับ มีเหรียญมากมายอยู่รอบๆตัวคุณ อย่าให้ใครมาลดคุณค่าของตัวคุณเอง อย่าให้ใครรู้สึกเหมือนกับตัวตนชาวราศีกันย์เนี่ยไม่มีค่าอะไร เป็นของตายเป็นตายซากนะครับ เป็นเหมือนกับสิ่งของ เป็นเหมือนกับตัวเลือก เพราะไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าคุณเลือกบนเส้นทางคุณเองได้นะ คุณมีคนรัก มีเนื้อคู่ มีคนมากมายที่เขารักคุณ อย่าไปเสียใจกับใครสักคนนึงที่เขาไม่เห็นคุณค่าความรักของเรา อย่าไปเสียใจใครสักคนนึงที่เขาทิ้งเราไปหรือมองเห็นแค่ผลประโยชน์ แต่สุดท้ายผมทำนายไปแล้วว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขาจะกลับมา อาจจะสายเกินไป เพราะเขาลำบากไง เพราะเขาเจอเวรกรรมไง เพราะเขาทำสิ่งที่มันชั่วร้ายเอาไว้นะครับ เขาทำร้ายคุณได้ เขาทำสิ่งที่มันไม่ดีกับคุณได้ เขาก็ทำร้ายคนอื่น ทำสิ่งที่ชั่วร้ายกับคนอื่นได้เช่นกัน ฉันปล่อยไปตามเวรตามกรรมครับ คนรักของชาวราศีกันย์จะได้รับกรรม เหมือนที่ผมทำนายให้ นะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายครับ ขึ้นมาว่า Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วย ทำนายไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าบทสรุปความรักของคุณแล้วเนี่ย มันหมายความว่าถ้าเกิดเราเข้าไปทำอะไรแล้ว เขาไม่เห็นคุณค่าเรา ถ้าเกิดทำอะไรแล้วเขาไม่เลือกเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย ไม่ต้องทำดีกว่า อาจจะมีการถอยออกมาอยู่ที่ของเรา อาจจะมีการเบรกหยุดความสัมพันธ์ให้เขาลองคิด ให้เขาลองไปถามใจเธอดูว่าเธอลืมคนคนนี้ได้หรือยังไง เธอลืมชาวราศีกันย์คนนี้ได้หรือยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น Four of Cups หรือสี่ถ้วยหมายความว่าสุดท้ายไพ่ของความสัมพันธ์อันเนี้ยคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเลือกนะ แต่เขาเป็นฝ่ายเลือก คุณไม่ได้เป็นคนทิ้งเขาหรือทำร้ายเขานะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ทิ้งคุณทำร้ายคุณก่อน ช่วยเก็บเอาไปคิดอะที่จริงใครทิ้งใครก่อนนั่นเองครับ ฉะนั้น Four of Cups หมายความว่าจะกลับไปหาความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเลือก หรือกลับไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอยู่กับเวรกรรมอะอยู่กับสิ่งที่มันชั่วร้ายเหมือนเดิม สิ่งที่มันเลว หลุดพ้นจากนรกแล้ว อย่ากลับไปตกนรกนะครับ แต่ Four of Cups หมายความว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังนั่งรอเขาอยู่ ยังรู้สึกรักเขาอยู่ รอให้เขากลับมาตามหาคุณ ถอยออกมาอยู่ที่ของเรา ลองหายไปดูซิ ลองหยุดติดต่อเขาดูซิ ลองหยุดความสัมพันธ์ดูซิ ลองปิดโทรศัพท์ดูซิ ลองดูว่าเขาเนี่ยยังต้องการคุณอยู่หรือเปล่า ยังมองเห็นคุณค่ายังรักคุณอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดสุดท้ายท้ายสุดคุณหายไป เขาจะกลับมาเลือกคุณ บางทีคุณอาจจะต้องหยุดเพื่อให้เขารู้ตัวครับ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น แต่บางทีคนที่เขาไม่รักคุณไม่เลือกคุณเนี่ย มีคนมากมายนะ ที่คุณเนี่ยยังเป็นถ้วยที่ว่างเปล่า ที่ยังเป็น เอ็มเพส ดวงชะตาของชาวราศีกันย์มีโอกาสมีครอบครัวมีคู่ มีรักแท้ มีความสุข มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา ถึงขั้นแต่งงาน ถึงขั้นเจอเนื้อคู่เลยนะ แต่คนรักที่เลิกลาไป เขากำลังสูญเสียรักแท้ไปครับ ผมเลยทำนายว่าคนรักที่เลิกลากันไปเนี่ย ความจริงคุณสองคนเคยรักเคยเป็นคู่กันด้วยซ้ำ ฉะนั้นกลับมาเป็นคู่กันซะ กลับมาแก้กรรมซะ กลับมาแก้เวรแก้กรรม แก้สิ่งที่มันผิดพลาดลงไปซะ แก้ไขซะ ก่อนที่จะสายเกินแก้ ก่อนที่จะสายเกินไป ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์แล้วก็ทำนายดวงชะตาให้แบบนั้นนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่ออราเคิล แนะนำชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมว่า The Children of Rear นะครับ หรือ Voice แนะนำว่าอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาหรือส่งเสียงไปหาเขาหน่อย ส่งสัญญาณบางอย่างไปหากันและกันหน่อย เพื่อให้เขาได้ยินเสียง เพื่อให้เขาได้รับฟัง บางทีเขาอาจจะได้สติ นะครับ เป็นการเตือนสติกัน เป็นการบอกกัน เป็นการบอกรักบอกคิดถึง หรือเป็นการบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่า มันเหมือนกับการที่เข้าใจกันครั้งสุดท้ายอะรับฟังเสียงหัวใจกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะไม่ได้ยินเสียงต่อไปแล้ว ก่อนที่จะไม่หลงเหลือคำพูดคำจาหรือไม่มีอะไรที่มันต้องพูดอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับฉะนั้นเกิดใครอยากจะพูดอะไรคนที่คุณรักอยากจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรืออยากจะทำอะไรกับคนที่คุณรักเนี่ยพูดแล้วก็ทำเถอะ นะครับสุดท้ายไม่ต้องมานั่งพูดหรือไม่ต้องมานั่งบอกหรือไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไปแล้วออกมาอยู่ที่ของเราออกมาพักกายพักใจเดี๋ยวความรู้สึกที่คุณส่งไปหาเขาเนี่ยยังไงมันก็ส่งไปถึงเขาแน่นอนวันใดวันหนึ่ง นะครับแต่ขอให้เขาเนี่ยคิดได้ตอนที่ยังมีความรู้สึกอยู่ตอนที่ยังมีเสียงอยู่ตอนที่ยังรับฟังกันได้อยู่อย่ากลับมาตอนที่มันไม่ติดต่อแล้วกลับมาตอนที่มันแบบไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วติดต่อกันไม่ได้ขาดกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วสายเกินไปแล้วนั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ